สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกค่ะ วันนี้ผ้าสวยๆมาให้ชมอีกแล้ว เป็นผ้าหมักโคลนนะคะ มีหลากหลายผืนให้ชมแล้วก็สีสวยละมุนอ่อนหวานค่ะ ใครที่ชอบซิ่นเนื้อนุ่มๆใส่สบายนะคะ ก็ต้องเป็นซิ่นหมักโคลนแล้วค่ะ ผืนแรกที่มาให้ชมผืนนี้เลยค่ะ ผืนนี้จะยกลายด้วยสีเขียวอ่อนนะคะ เขียวอ่อนเขียวอ่อนออกโทนเหลืองๆค่ะเป็นลายดอกกุหลาบแบบนี้เลยค่ะ เป็นริ้วสองลายในผืนเดียวกันค่ะ แล้วก็พื้นก็จะเป็นสีอ่อนก็คือเขียวกับครีมค่ะ คืออ่าขึงครีมแล้วก็พุ่งด้วยสีเขียวค่ะ น้องก็จะเป็นลายแบบนี้แล้วก็ต่อเชิงยกลายแล้วก็งานสไลด์เฉดสีแบบนี้ เพื่อให้มีความโดดเด่นของซิ่นบ้างค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่แล้วก็จะออกมาลักษณะนี้ลายแบบนี้เลยค่ะ ใครที่ชอบก็ทักทายสอบถามมาได้ค่ะ ผ้าทุกผืนนะคะ ปูกาวเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีความสูงที่หนึ่งร้อยสิบเซนแล้วก็ความยาวรอบรูปหรือเย็บไว้แล้วคือหนึ่งร้อยแปดสิบเซนหรือสองหลาค่ะ ส่วนผืนที่สองนะคะ ที่ไม้ชมค่ะ เขาจะมีความใกล้เคียงกันนะคะ สองผืนนี้แต่เอาผืนนี้ก่อนค่ะ ผืนนี้คือพื้นเขียวเหนี่ยวซับค่ะ แล้วก็ยกดอก ยกดอกด้วยสีเทาเงินค่ะ เป็นลายดอกบัวสวยๆแบบนี้ เป็นเหมือนลายไทยค่ะ นกชอบมากเลยลายนี้สวยจริง แล้วก็เชิงซิ่นก็นี่ค่ะ เป็นงานเล่นสีแบบนี้เลยค่ะ ใครที่ชอบเรียบๆหรูๆแต่ยังคงคอนเซปต์สีเขียวเหนี่ยวซับก็ผืนนี้ได้เลยค่ะ ใส่กับเสื้อได้ หลายสีอยู่เช่นเดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ออกมาแล้วก็จะมีความเก๋ไก๋ของซิ่นที่มีการเล่นแถบสีของซิ่นนะคะ ส่วนพื้นที่สองเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะยกดอกออกโทนแบบกากีอ่อนๆนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นงานที่พื้นสีเดียวกันค่ะ ก็จะเป็นเขียวค่ะ อันนี้ก็พื้นเขียวเหนียวซับเหมือนกันค่ะ แล้วก็ยกดอกด้วยกากีอ่อนๆแบบนี้ค่ะ สวยค่ะ เป็นลายเดียวกันค่ะ เป็นลายดอกบัวเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวซิ่นก็เล่นแถบริ้วเหมือนกัน เชิงซิ่นก็จะเป็นงานเล่นสีเหมือนกันค่ะ เนี่ยน้องค่อยดูลายใกล้ๆชัดๆค่ะ เนี่ยส่วนเชิงซิ่นก็จะเป็นงานเล่นสีแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เขามีความโดดเด่นของซิ่นค่ะ นี่เลยค่ะ ใครชอบผืนไหนก็ลองทักทายสอบถามได้ ผืนนี้ก็ปูกาวแล้วนะคะ ไม่ได้เนี่ยใส่แล้วก็จะออกมาเป็นอย่างเงี้ย ใส่กับเสื้อสีโทนเหลืองโทนครีมได้นะคะนี้ หรือจะเขียวก็ได้ค่ะ